สวัสดีครับผมพี่ๆน้องๆชาว eFootball ทุกคนนะวันนี้ผมมีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ นะครับผมอู้ร่างนี้ใส่ถุงมือด้วยผมชอบนะนักเตะที่ใส่ถุงมือนะผมสูง 176 ครับอายุ 25 นะผมถนัดเท้าขวานะ มาจากลิเวอร์พูลนะผม ไอ้เหี้ยสไตล์เหี้ยเลยแม่ช่างมันครับเรตติ้งกันลงทีม 95 ลงทีมแล้ว 99 ครับเกมลุก 75 ยังเป็นแบบเซนเตอร์ตัวกลางครับผมวันนี้เป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์ครับผม ball control 91 ครับ dribbling 86 tight possession 88 low pass 93 lofted pass 86 มีอะไรน่าสนใจอีกวะ ก็ไม่ค่อยมีมา โอ้ยิงแรง 90 เลยนะอู้นี่ผมชอบมากครับ stamina 93 นี่ครับผม skill first time shot one touch pass low lofted pass โอ้มี skill ยิงอันนี้นะครับ ยิงจุดโทษนะโอเคครับผมเราไปดูในเกมดีกว่านะว่าแม็กอลิสเตอร์ร่างนี้นะผมจะ ทำให้ผมพึงพอใจในตัวแจกฟรีหรือเปล่านะไปดูนะผม มาผมพบกันในเกมครับวันนี้เจอโจเซ่มูรินโญ่ครับผม มากับทีมอะไรไม่รู้ครับช่างมันไป วันนี้ดูเหมือนว่าแม็กอลิสเตอร์ของเราจะฟอร์มโหดูดีดีมากครับ ฟอร์มกลางๆนะผมไม่หัวตกไม่หัวตั้ง มาครับโรดี้ ให้มาที่เตโอแล้วโจต้า ขึ้นมาที่เตโอแล้วโดนแม็กอลิสเตอร์ผมไงอลิสเตอร์วิ่งไปโอ้วิ่งไม่ทันหรอกจ่ายดีกว่าเคียซ่าปาดมา ปาดมา ส่งโอ้โหไม่ได้ครับ ไม่ไรแล้วเคียซ่าส่งมาโรดิโก้โอ้โห แม่แล้วไปล่ามาอีกแล้วยิงไปโอ้โหหลุดกรอบไป ไปตั้งรับดีกว่า นาวัต เปิดยาวเข้ามา โรดิโก้หม่งไปครับเบลล่า เบลล่าแล้ว ลามอสเข้า คาร์ลอสใจเย็นค่อยๆไปค่อยๆไปครับ เราไม่รีบครับผม นะครับคิมิด เคียซ่าอลิสเตอร์อยู่ไหนอลิสเตอร์อยู่ไหนคา ไลโอ้โห จะพูดว่าคาร์ลอสนะไม่ใช่นะดิเคนไลนะผม อยากเปิดหมวกให้อลิสเตอร์นะแต่ว่าอลิสเตอร์อยู่ไหนครับผม โอ้กองเชียร์ โดดดึงๆแล้วครับดีใจครับผมวันนี้ แม็กอลิสเตอร์ครับผม มาแล้วเอาแล้วเบริล่า เอาชิบหายแล้วไง แล้วครับแต่ไม่เป็นไรเรามีดีเคนไลครับเก็บหมดครับ โอ้โหไลนี่เป็นคนที่เราขาดไม่ได้จริงๆครับ เคียวเลเฮอร์ครับเคียวเลเฮอร์ มานี่ไงยกมือดีใจครับเคียวเลเฮอร์ครับผมเอง แล้วเขามีโรดิโก้นั่งเดียวกับเราเลยวะ ระมัดระวังครับต้องระมัดระวัง ดูบรอยเดบอยเปิดมาพี่เอายัง เราเป็น man to man นะ เราปิดหมดเลยนะแล้วคาร์ลอสมองไป เป้ มาแล้วเคียซ่าโอ้เคียซ่าวิ่งเลยบอลครับเมื่อกี้ ผิดพลาดนิดหน่อยเอาแล้วบาริล่า เอา ได้อยู่ครับอย่างนี้มาโรดิโก้ ชิวแล้วอย่างนี้ชิวแล้วชิวแล้ว อะไรครับเนี่ย มาแม็กอลิสเตอร์ อะไรวะนะ เดี๋ยวบอยมาโจด้าแล้วซาลิบา อ๋อเน็ตผมมันกำยังวะ ช่างมันแล้วยิงเลยครับเกียวซ่า กดผิดกดผิดกดผิด เมื่อกี้จังหวะ ยิงของ เฟเดริโกเคียซ่าครับผม ยิงดีมาก คาร์ลอส มากลางครับบาเรล่าดิเคนไลท์ไปครับ เอาอลิสเตอร์อยู่ไหนครับอลิสเตอร์ อย่าลงอย่าลงเอ้ยนั่นแหละคิมิด ดักไว้ครับนี่ไงอลิสเตอร์อยู่นี่อลิสเตอร์อยู่นี่ นี่ดีเคนไลท์ผมชอบมาก เออเว้ยทำไมมันแหลกๆวะ ปุ้มโอเบอริล่า เชียร์เสาไกลไปนิดครับลูกนี้ โอ้โห เบอริล่า วันนี้ดูฟอร์มโดดเด่นกับเพื่อนนะครับเบอริล่าได้ยิงคนเดียวเลยอลิสเตอร์ผม ทำไมมาโดดชิงฟอร์มอลิสเตอร์เราไปว่าเบอริล่า เฮ้ย เฮ้ยนายทำกับเป้เราอย่างนี้ได้ไง ซาลิบา เชียซ่า โจตา ว่าต้องแทงเข้าในแน่นอน มันจะพลิกแล้วก็ยิง นั่นไง ผมอ่านเกมขาดครับแต่ผมไม่ทำ เพราะผมทำไม่ได้ครับผม โอเคครับผมครึ่งแรกจบไป 1-0 ครับไปดูครึ่งหลังต่อดีกว่านะว่าอลิสเตอร์ของเราจะปั้นเกมหรือเปล่านะ มาครับเรามาต่อที่ครึ่งหลังนะผมได้เอา บริลาไปแล้วเพราะว่าเขาทำให้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ผมไม่โดดเด่น ต้องการที่จะทำให้อลิสเตอร์ผมโดดเด่น ผมได้อลิสเตอร์มาแทนบริล่าแล้วโอ้โหกระชากดอกนี้สวยงาม เอ้า เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ <laughs> อะไรวะเมื่อกี้ พลาดนิดนึงครับพลาดนิดนึง โอ้โหอลิสเตอร์จังหวะกระชากหลุด ไม่ให้หรอกไม่ให้หรอกเอ้า เลี้ยงไม่เป็นก็ยังเสือกอยากเลี้ยงอีกกูสกิเนียเคลียร์ไปก่อนครับ ค่อยว่ากันใหม่ เตโอ เอ้าดิคินไลท์เอาว่าวเฉยได้อยู่ เอ้ยผมต้องเปลี่ยนหน้าเป้าวะหน้าเป้าผมมันแบบ เป้เล่นหน้าเกมนี้ไม่ค่อยคือครับ ได้อยู่ได้อยู่ ครับอลิสเตอร์ โอ้โหจะแทงไปไหนดีวะกลางมีไหมกลางก็ไม่มีครับ หน้าเป้ามันไม่มีให้ผมเลยอ่ะเป้มันก็ฉีกออกข้างอย่างเดียวเลย มันมีโรดิโก้อยู่ไงข้างอ่ะผมเลยไม่อยากแทงครับ มาครับคาร์ลอส ลิสเตอร์ คิมิด โอ้ดูเขาตอบมากันครับดูเขาตอบมากัน เอางี้น่าเป็น position เกมแน่นอน แต่ position เกมก็เท่านั้นนะครับโดนผมตัดไป ไปครับเข้าพวดอย่างนี้ก็โดนสะดุ้ยแน่นอน ปาดมาอู้เป้ไม่ทันครับ วันนี้เป้มันฟอร์มไม่ค่อยดีครับ เปลี่ยนอะไรอย่างนี้ ไม่ได้เลยแล้วโอ้โหเหนื่อยกันหมดเลย ไปครับ โอกาฟาไปเล่นขวาไปเอ้ย เอ้ยเอ้ยอะไรวะโจต้าไปซ้ายโอกาฟอขวา หน้าเป้ามันเดิมครับขอเบิกตัว เดี๋ยวดูกัน บาเตอรี่แม่งฟิตได้ไง แต่ฮาแลนด์เนาะฮาแลนด์เนี่ย บาโลพักไปเลยพักไปเลยครับช่วงนี้ ยังโดนสั่งห้ามใช่ไหมบาโล ไปชวนไปกินข้าวแล้วไม่จ่ายครับ เปลี่ยนลงมาเยอะเลยครับ โอ้เขาโจต้าออกด้วย เดี๋ยวโดนโจต้าออกเดี๋ยวโดนโจต้าทีมนี้เข้ามาใหม่ อะไรไง เฮ้ยโรดี้แรงไปเปล่า แรงเอ้ยจาน ฟาวได้ไงอ่ะ จานเอาตาแล้วตูดมองครับเมื่อกี้มันไม่ฟาว เฮ้ย จานรับงานมาใช่ไหม อ้างไปก่อนครับด่าไปก่อนด่าไปก่อน เผื่อแพ้ครับผม เผื่อแพ้จะได้อ้างได้แล้วดิเคไลปัดมา โอกาฟอโอกาฟอโอ้โหไม่ได้ครับ จะแทงให้ฮาแลนด์อยู่แต่มันก็ไม่วิ่ง ไม่ <laughs> เป็นไรครับสกินเนียเคลียร์ไปครับฮาแลนด์ฮาแลนด์มองไป มองฮาแลนด์สวยครับโอกาฟอปัดมาอลิสเตอร์แทงสวยครับโจต้าโจต้าโอ้โหหลุดแล้วครับเนี่ยหลุดแล้วก็เหลือแค่ฮาแลนด์จบเลยครับ โอ้โห สุดยอดครับโจต้า อันนี้ต้องชื่นชมแล้วครับ จังหวะฮาแลนด์หมงแล้วโอกาฟอร์ แทงซ้ายไหมอลิสเตอร์แทงไปต่อที่เดโกโจต้าครับ โรดี้ ต้องหาจังหวะอลิสเตอร์ยิงละผมจะเอาไปทำปกคลิป เลสเตอร์เลี้ยงไปเราจะโชว์ให้โลกรู้ว่าเรามันเก่งขนาดไหน มาดิลามอสลามอสตัวตัวไหมตัวโอ้โห <laughs> ไม่ผ่านครับ เอาตรงครับผมคนเลี้ยงไม่เป็นเลย ผมเลยไม่ค่อยอยากเลี้ยงไงพวกนักเตะ skill เลี้ยงอะไรผมเลี้ยงไม่เป็นเอาแล้ว คาแต่โมโจต้ามาแล้วผมขอยิงนะกันพี่ มาสองบีบแน่นเลยนะ เปเลกิกินี่ เอาเอ้ยไม่หลุดครับไม่หลุดซาลิบา
Minutes has been indicated.
ซาลิบาผมคุมอยู่คุณจะมายังไง ลิสเตอร์ไปครับโจต้าแทงโจต้า ไม่ทันครับ แต่แมตช์นี้ครับ 1-0 ครับ super sub อย่าง เออร์ลิงฮาแลนด์ครับผมแหมเดี๋ยวเราขอดู MVP แบบนี้นะครับ ว่าน่าเป็น เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวดู MVP นะ อันนี้ทีมเขานะผม MVP ก็เป็น โกนาเต้นะครับ ดูทีมเรา อู้ฮาแลนด์ครับผมลงมายิงเลยครับ Man of the Match นะผมแมตช์นี้ คิวลิเฮอร์แม็กอสเตอร์เท่าไหร่โอ้นี่แค่6ครับ โอเคผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะเป็นคลิปอะไรขอเชิญเทนกันเหมือนเดิมนะครับ